กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซบูบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับทีเด็ดเมื่อคืนในไลน์แอดผมเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผมเอาซัดโดฮาอันนี้บอลนอกกระแสเลยผมเคยบอกแล้วว่าตัวที่เน้นจริงๆของดีๆจริงๆเนี่ยผมจะเก็บไว้ในไลน์แอดเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่เป็น VIP นะฮะจะไม่ได้มาแจกหน้า YouTube บ่อยๆนะครับใครที่สนใจนะครับผมอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับผมก็แอดมาได้ที่ LINE แอด @บอม88เลยนะครับรวมถึงฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของซิมบัวมอนเต็งเอาไว้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับเพื่อเพิ่มการมองเห็นนะยังไงถือว่าเป็นการช่วยเหลือผมอีกทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะวันนี้วันอังคารที่24 ตุลาคมนะครับผมก็จะเป็นคิวของฟุตบอลยุโรปล้วนๆนะครับกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเตะกันเยอะเลยนะฮะวันนี้ครับมา6คู่ที่คิดว่ารู้สึกน่าสนใจนะครับ 5:45 นาทีครับ2คู่กาลาตาซารายเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกและอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กครับตี 2ตรงมี2คู่ครับบราก้าเปิดบ้านเจอเรอัล มาดริดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับ FC โคเปนเฮเกนเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลและยูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอกับนาโปลีนะครับซึ่งวันนี้ครับคู่ที่ผมมองว่าใหญ่และควรจะเป็นคู่เอกของคลิปนี้สำหรับการจัดทำกิจกรรมทายผลสกอร์ครับก็คือคู่ระหว่างเซบีย่าและก็อาร์เซนอลนะครับคิดว่าเซบีย่าอาร์เซนอลจบสกอร์เท่าไหร่ใครจะชนะหรือเสมอแพ้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมใครทายสกอร์ถูกครับอย่าลืมแคปหน้าจอเราทักมารับรางวัลกับผมได้ที่ LINE @บอม88ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยคู่แรกกันเลยดีกว่าฮะโดยคู่แรกครับขออนุญาตไปที่กลุ่ม A กันก่อนเลยครับผมไล่เรียงไปเลยนะฮะ 5:45 นาทีครับกาลาตาซารายเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับทั้ง2ทีมแข่งไป2เกมเท่ากันครับบาเยิร์นทีมเยือนเนี่ย6คะแนนเต็มนะครับยิง6เสีย4ขณะที่กาลาตาซารายครับชนะ1เสมอ1นะครับมี4คะแนนยิง5เสีย4นะครับผลงานถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวโดยเฉพาะทางฝั่งเจ้าถิ่นกาลาตาซารายนะครับผมปีนี้มาดีมากๆครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะรวดทุกเกมนะฮะรวมไปถึงเกมที่บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยด้วยครับ3-2นะฮะก็ถือว่าโอ้โหปีนี้นี่ตัวผู้เล่นกาลานี่ผมดูแล้วใช้ได้เลยนะฮะส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการครับชนะ4เสมอ1นะครับโดยเกมในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะรายการนี้เนี่ยล่าสุดบาเยิร์นบุกไปชนะ FC โคเปนเฮเกนมาแบบสบายๆฉิวเฉียดฮะ2-1นะครับส่วนเกมล่าสุดคือการบุกไปชนะไมนซ์ 3-1 ในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับทั้งคู่เจอกันบอกเลยว่าไม่บ่อยครับครั้งหลังสุดคือ50ปีที่แล้วนะฮะซึ่งตอนนั้นบาเยิร์นเอาชนะไปได้6-0นะครับผมก็เป็นในส่วนของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนี่แหละนะฮะในปีฤดูกาล 1972 ถึง 1973 นะครับอันนี้เอามาพูดให้ฟังเฉยๆนะคงไม่มีผลอะไรกันแล้วล่ะเพราะว่ามันนานมากแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยวันนี้กาลาตาซารายเนี่ยสภาพทีมถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะฮะอาจจะต้องรอเช็คฟิตทางด้านของมาโรอีคาดี้แค่รายเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นคาเรมอักทาโคกลูวินเฟรดซาฮารวมไปถึงดริสเมอร์เทนแล้วก็บาริสยูมาสด้วยนะครับผมโอ้โหนี่พูดชื่อมานี่แบรนด์เนมทั้งนั้นนะขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้ตัวเจ็บเยอะมากๆนะฮะโดยตัวที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะกระทบกับทีมหน่อยก็น่าจะเป็น ดาโยอูปาเมกาโนนะครับกองหลังตัวหลักของทีมรวมไปถึงลีออนโกเรสกานะฮะแล้วก็ทางด้านของราฟาเอลเกเรโรด้วยนะครับที่พูดมานี่เป็นตัวหลักทั้งสิ้นรวมไปถึงแซกจานาบรีครับยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตอีก1รายด้วยนะฮะแต่ว่าเพิ่มเติมครับในข่าวร้ายยังมีข่าวดีครับคือมานูเอล นอยเออร์ตอนนี้กลับมาซ้อมร่วมกับทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวต้องดูนะฮะว่าวันนี้เนี่ยจะมีรายชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองหรือเปล่าครับซึ่งคาดว่าวันนี้บาเยิร์นเนี่ยคงไม่ได้ปรับทัพอะไรมากมายครับจากนัดล่าสุดที่เจอกับไมล์นะฮะแผนเกมรุกคงนำมาโดยแฮร์รี่เคนจามาโมเซล่าเลรอยซานเน่นะครับผมส่วนแผนเกมรับก็จะใช้เป็นคิมินแจกับมาไทเดลิชเนี่ยคอยคุมอยู่เหมือนเดิมนะฮะซึ่งความสนุกของคู่นี้ครับอยู่ที่ว่ากาลาตาซารายปีนี้มาดีมากๆครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านของพวกเขานี่ถือว่าแข็งแกร่งสุดๆทีมจากตุรกีค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเกมเหย้าซึ่งฤดูกาลนี้กาลาตาซารายเนี่ยครับเล่นมาแล้วทั้งหมดเนี่ยทุกรายการ 17 เกมนะครับยังไม่แพ้กันเลยฮะชนะ 14 เสมอ 3 โอ้โหฮอตสุดๆนะครับถึงกระนั้นเองครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นกาลาตาซารายฮะสถิติครับในการเล่นในบ้านตัวเองที่กรุงอิสตันบูลครับยังไม่เคยสามารถเอาชนะทีมที่มาจากบุนเดสลีกาเยอรมันได้เลยนะครับผมครั้งสุดท้ายครับคือนานมากฮะร่วมๆ30 ปีได้เมื่อยูฟ่าคัพครับปี 1992 ถึง 1993 นะฮะที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้1-0นะครับสถิติโดยรวมครับผมในการเล่นฟุตบอลยุโรปเจอกับทีมจากบุนเดสลีกาครับชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 3 นะครับซึ่งผมก็เชื่อแหละว่าแน่นอนครับบาเยิร์นมิวนิกยังคงเหนือกว่าครับแต่สภาพทีมของกาลาตาซารายที่ดีมากๆและดีวันดีคืนแบบนี้แถมได้เล่นในบ้านด้วยก็เชื่อว่าคงไม่ใช่เกมง่ายดายของบาเยิร์นสักเท่าไหร่นะครับถ้าจะบุกมาชนะคงชนะเฉือนๆเท่านั้นกับอัตราต่อรองครับบาเยิร์นบุกมาต่อลูกควบลูกครึ่งส่วนตัวผมมองว่ากาลาตาซารายมีดีพอนะครับที่จะยันเสมอได้หรือถ้าแพ้ก็คงแพ้แค่ลูกเดียวครับไม่น่าจะขาดลอยอะไรนะฮะวันนี้เล่นที่อิสตันบูลกาลาตาซารายน่าจะสู้ได้สูสีนะครับคู่นี้ขอเลือกลงทุนทางฝั่งเจ้าถิ่นกาลาตาซารายครับและอีกคู่หนึ่งที่เตะเวลาเดียวกันครับ 5:45 น.ในกลุ่ม D ครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรดบูลซาลซ์บวกนะครับทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับ2นัดแรกมี4คะแนนยิง2เสีย1ครับจากการชนะ1เสมอ1ขณะที่เรดบูลซาลซ์บวกนะครับ2นัดแรกมี3คะแนนชนะ1แพ้1นะครับยิงได้2เสีย2ลูกเท่ากันซึ่งผลงานช่วงหลังของทั้งคู่ต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานดูดีกว่าประมาณหนึ่งนะครับ5นัดหลังเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับโดย4เกมหลังสุดอินเตอร์มิลานยังไม่แพ้ใครเลยฮะหลังสุดที่แพ้คือเปิดบ้านแพ้ซาสซัวโล เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนนะครับส่วนฝั่ง Red Bull Salzburg ครับ 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ โดยเกมล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านแพ้ทางด้านของลาสไป 0-1 นะครับ แต่เท่าที่เช็คดูแล้วเนี่ยก็มีการเก็บตัวผู้เล่นกันอยู่พอสมควรนะฮะ อาจจะเอาไว้สำหรับลุยกับทางด้านอินเตอร์มิลานวันนี้โดยเฉพาะครับ ทั้งคู่เจอกันเนี่ยครั้งหลังสุดนะครับผมไม่นานนี้เองครับผมเมื่อช่วงก่อนเปิดฤดูกาลแต่ว่าเป็นเกม pre-season นะครับก็คือเกมกระชับมิตรนั่นแหละ จบลงด้วยการที่อินเตอร์มิลานครับเอาชนะไปได้ 4-3 แต่ถ้าเกิดนับเกมที่เป็นทางการจริงๆเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าย้อนกลับไปไกลมากนะครับก็คือศึกฟุตบอลยูฟ่าคัพครับหรือว่ายูโรปาลีกในปัจจุบันครับเมื่อปีฤดูกาล 1993 ถึง 1994 ครับเกือบ30 ปีมาแล้ว รอบชิงชนะเลิศด้วยนะฮะซึ่งครั้งนั้นครับอินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้ 1-0 นะครับผมในเกมเหย้าเกมเยือนก็ชนะ 1-0 เหมือนกันต้องบอกก่อนครับว่ายุคนั้นนี่รอบชิงก็ยังเตะแบบเหย้าเยือนอยู่นะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางฝั่งอินเตอร์มิลานถือว่าโอเคนะฮะเพราะว่าขาดเพียงแค่2ตัวเท่านั้นก็คือทางด้านของมาโก้อานาโตวิชครับกองหน้าชาวออสเตรียซึ่งก็ไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่แล้วรวมไปถึงทางด้านของฮวนกัวดาโดนะครับซึ่งก็เป็นเพียงแค่ตัวอะไหล่ของทีมเท่านั้นนะฮะที่เอามาจากยูเวนตุสนะครับผมหมดสัญญาจากยูเว่มาก็เลยเซ้งมานอกนั้นลงสนามได้แบบครบทุกตำแหน่งจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเบนจาแมงปาวา นิโกบาเรล่า ฮาคานชาฮาโนกรู เฮนริกมาคิตายาน หรือว่าลาตูโรมาติเนสนะครับ ถือว่า full team แล้วกันสำหรับทางฝั่งเจ้าถิ่นในวันนี้ ขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนครับ ก็มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บพอสมควรเลยทีเดียวฮะ โดยเฉพาะกองหลังที่เพิ่งย้ายมาจากฟิออร์ล่าสุดฤดูกาลนี้อย่างอเล็กซ่าเทอร์ซิชนะครับ วันนี้มีปัญหาการบาดเจ็บด้วยนะฮะ ไม่สามารถลงสนามได้ ขณะที่ตัวเดิมๆที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแทบจะทั้งหมดครับไม่พร้อมลงสนามทั้งสิ้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองหน้าชาวบราซิเลียนอย่างเฟอร์นันโด แล้วก็ทางด้านของเซกูโกอิต้ากองหน้าชาวมาลีอีกหนึ่งรายด้วยนะครับผมก็น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจัดทัพพอสมควรเลยนะฮะดูแล้ววันนี้น่าจะเหนื่อยครับเพราะว่านักเตะของ Red Bull Salzburg เนี่ย 80-90% เป็นผู้เล่นดาวรุ่งทั้งนั้นครับอายุประมาณ 20-23 ปีเท่านั้นอย่างที่หลายๆท่านทราบกันนะครับว่าเป็นเหมือนทีมทางผ่านนะครับสำหรับซูเปอร์สตาร์ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมใหญ่ๆนะฮะมันเลยทำให้วันนี้ครับการมาเล่นเจอกับอินเตอร์มิลานในฐานะทีมเยือนนะฮะมันค่อนข้างยากไปเลยครับคือมันไม่มีผู้เล่นระดับแบบ senior เนี่ยมาคอยประคับประคองสักเท่าไหร่นะฮะไอตัวที่แบบเป็นตัวต่างชาติซึ่งแบบควรจะต้องฝากผีฝากไข้ได้ก็กลายเป็นว่าวันนี้ไม่พร้อมมาซะเลยครับแล้วอินเตอร์มิลานครับฟอร์ม 11 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 1 นะฮะคือแบบเกมรุกดีมากช่วงนี้อินเตอร์มิลานโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับแดนกลางนะฮะกลางรุกเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าป้อนบอลให้กับมาร์ติเนสเนี่ยได้จบสกอร์บ่อยครั้งมากๆเลยแถมอินเตอร์มิลานนะครับเจอสโมสรจากออสเตรียในบ้านตัวเองนะฮะพวกเขาไม่เคยแพ้ครับ8 นัดชนะ 7 เสมอ 1 นะฮะสถิติคือดีสุดๆแล้วมาดูของ Red Bull Salzburg ครับเกมเยือนใน UCL 10 นัดหลังสุดชนะแค่ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 เกมนะครับ ยิ่งณขณะนี้สภาพทีมมีปัญหาด้วยแล้วบุกมาเยือนอินเตอร์มิลานที่แบบทีมเนี่ยถ้าเป็นกราฟนี่คือแบบกำลังเชิดหัวขึ้นนะฮะผมว่ายากนะครับที่จะเอาตัวรอดกลับไปได้ในสภาพนี้นะฮะแต่ตาต่อรองเปิดมาลูกควบลูกครึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างโอเคครับอินเตอร์มิลานเนี่ย 1-0 ผมว่ามาแน่ๆลูก2มาเมื่อไหร่เท่านั้นนะฮะผมเชื่อว่างูใหญ่วันนี้น่าจะเขมือบทางด้านทีมเยือนจากออสเตรียไปได้ในที่สุดนะครับผมขอเลือกลงทุนทางฝั่งเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานครับ ถัดมาครับเราไปดูรอบตี 2กันบ้างนะครับผมไปที่กลุ่ม C ครับบราก้าเปิดบ้านเจอกับเรอัล มาดริดนะฮะเจ้าทีมบราก้าครับตอนนี้2นัดผ่านไปครับมี3คะแนนจากการชนะ1และแพ้1นะครับยิงได้เสียเท่ากันที่4ประตูขณะที่ทีมเยือนเรอัล มาดริดครับ2นัดแรกเก็บได้6คะแนนเต็มครับยิง4เสีย2นะฮะตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงโดดๆเลยครับผมโดยผลงานช่วงหลังนี่ก็ต้องบอกว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะฮะบราก้านี่ชนะรวด5เกมติดในทุกรายการนะครับมีแพ้นัดเดียวฮะคือ เกมที่เปิดบ้านแพ้นาโปลีนั่นแหละ1-2 ในรายการนี้นะฮะก็เมื่อ6แมตช์ที่แล้วขณะที่มาดริดครับ5เกมหลังชนะ4เสมอ1ครับเกมล่าสุดคือการบุกไปเสมอเซบีย่ามา1-1นะครับอันนี้คือนัดเดียวที่มาดริดสะดุดนะฮะในช่วงหลังซึ่งก็เอาผู้เล่นตัวจริงลงครบนะไม่ได้มีการพักตัวผู้เล่นแต่อย่างไรนะครับวันนี้ความน่าสนใจครับคือบราก้ากับมาดริดไม่เคยเจอกันมาก่อนนะฮะวันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับของทั้งคู่ฮะเริ่มที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นบราก้าก่อนครับทางด้านของวิกเตอร์โกเมสครับกองหลังตัวหลักของทีมยังคงเจ็บอยู่นะครับหลังจากที่เจ็บมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วฮะวันนี้ก็ยังคงไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ครับแต่ก็แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับที่เหลือนี่โอ้โหพร้อมลงสนามกันครบแบบจัดเต็มแน่นอนครับโดยเฉพาะกองหน้าที่เป็นสตาร์ดังของเขาอย่างอาเบล รุยส์นะฮะแล้วก็ทางด้านของบรูมาด้วยนะครับซึ่งก็เป็นกองหน้าโปรตุเกสอีกรายหนึ่งที่ เคยติดทีมชาตินะฮะแต่เอาตรงๆครับหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่พอฟังชื่อนะครับขณะที่ทีมเยือนมาดริดครับตัวเจ็บเซตเดิมครับไม่มีผลอะไรเลยฮะเอแดนมิลิตาวดานิเอลเซเบยอสแล้วก็ตีบุกุตัวนะครับเพิ่มเติมมานิดนึงก็คือ กองกลางตุรกีอย่างอาดากูแยนะฮะผมที่เป็นดาวรุ่งของทีมนะครับวันนี้อาจจะต้องรอเช็คสภาพความฟิตนิดนึงนะฮะว่าพร้อมลงสนามได้หรือเปล่านี่ซื้อจากเฟเนบาเช่มา20ล้านยูโรเลยนะแต่ตัวอื่นนี่พร้อมลงสนามได้แบบเต็ม 100% เต็มสูบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกลูก้าโมดริชวินิซิอุสจูเนียร์ออเรนชัวเมนี่หรือว่าโรดิโก้นะครับเอาเป็นว่า11ผู้เล่นตัวจริงมาดริดที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยวันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับดังนั้นวันนี้ผมอ่านว่าเป็นงานยากของบราก้านะต้องพูดเลยคือบราก้าอาจจะได้เล่นในบ้านจริงๆครับแต่อย่างที่บอกไปว่าเกรดทีมของบราก้าเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยสู้มาดริดสักเท่าไหร่อ่ะคือพวกเขาเองก็ยังแพ้นาโปลีได้เลยอ่ะในบ้านตัวเองคุณเห็นไหมแพ้ไป1-2นะครับซึ่งมาดริดจริงๆเนี่ยก็เป็นเกรดทีมที่ใกล้เคียงหรือเหนือกว่าทางฝั่งนาโปลีด้วยซ้ำไปนะนี่ผมยังงงเลยนะว่าแมตช์ก่อนนี่บราก้ามันบุกไปชนะยูนิโอนเบอร์ลินมาได้ยังไง3-2นะครับผมอาจจะต้องมีดีอะไรสักอย่างแหละนะแต่วันนี้เจอมาดริดอาจจะยากหน่อยแล้วยิ่งเห็นฟอร์มมาดริดด้วยแล้วเนี่ยคืออาจจะไม่ได้เล่นดีอะไรมากมายบอลไม่สวยงามครับแต่สามารถที่จะเอาผลสกอร์ที่ต้องการได้อยู่เสมอเลยแล้วก็เคี่ยวมากครับผู้เล่นหลายคนเนี่ยมีประสบการณ์ในระดับเวทียุโรปและระดับชาติมากมายค่าเฉลี่ยนักเตะของมาดริดนี่อายุประมาณเกือบๆ30เลยนะฮะถือว่าเยอะมากๆอีกทั้งประสบการณ์ในรายการนี้นี่มาดริดถือว่ามีเหนือกว่าบราก้าแบบเยอะมหาศาลจริงๆนะครับผมเชื่อว่าเจ้าถิ่นเนี่ยคงสู้ได้สนุกแหละแต่ถึงที่สุดแลกหมัดกันไปแลกหมัดกันมาเนี่ยผมว่ามาดริดน่าจะยังมาหนักกว่านะครับผมแล้วเชื่อว่าน่าจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ในที่สุดแต่ผมใช้คำว่าเฉือนชนะนะครับดังนั้นอัตราต่อรองที่เปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะฮะผมมองว่าแพงไปซะหน่อยกับการลงทุนในวันนี้นะครับผมมองว่ามาดริดชนะเฉือนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าราคาเปิดมาแบบนี้ขอวัดใจเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างบราก้าละกันนะครับคู่นี้ผมขอลงทุนทางฝั่งเจ้าถิ่นนะเชื่อว่าเต็มที่ก็แพ้แต่แพ้ไม่ขาดครับคู่ที่เตะรอบตี 2ถัดมาครับผมกลับไปที่สาย A นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับ FC โคเปนเฮเกนฮะ ซึ่ง ผลงานของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าแอบช็อกเหมือนกันนะครับเพราะว่าแมนยูตอนนี้จมบ๊วยนะครับผม2นัดแรกเนี่ยแพ้รวดยิง5เสีย7ยังไม่มีคะแนนฮะคือทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนเนี่ย2นัดผ่านยังมี1คะแนนนะยิง3เสีย4นะครับอันดับดีกว่าแมนยูด้วยซ้ำไปครับ2นัดแรกของแมนยูนี่แพ้ทั้งบาเยิร์นแพ้ทั้งกาลาตาซารายนะครับผมโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่แพ้กาลาคาบ้านี่ถือว่าแบบช็อกเหมือนกันนะฮะ5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับแมนยูชนะ3แพ้2เกมครับดีหน่อยว่า2เกมหลังนี่คือชนะรวดนะฮะชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 ในบ้านแล้วก็บุกไปชนะเชฟยู 2-1 ในเกมล่าสุดนะครับในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะแต่เอาตรงๆนะรูปเกมไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ส่วนทางฝั่งโคเปนเฮเกนครับ5นัดหลังก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดนี่ก็ชนะทางด้านเวชเล่ไปเจ้าบ้านนะฮะ2-1นะครับผมขนาดเล่นในบ้านตัวเองนะเนี่ยเจอทีมรองบอลยังได้แค่เฉือนนะฮะทั้งคู่เจอกันเนี่ยครั้งหลังสุดก็ไม่นานมานี้ครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับรอบ quarter final หรือว่ารอบ8ทีมสุดท้ายฮะปีฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นะครับประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วนี่เองครั้งนั้นนี่กินกันไม่ลงนะครับแล้วก็เป็นแมนยูที่เอาชนะไป 1-0 นะฮะโดยได้ประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษ120นาทีนะครับ90นาทีกินไม่ลงนะแล้ววันนี้ต้องบอกว่าแมนยูในสภาพทีมไม่ได้ว่าสมบูรณ์เอาซะเลยนะครับอันดับที่1ก่อนเลยคาเซมิโร่ครับเจ้าตัวติดโทษแบนฮะหลังจากที่โดนใบเหลืองแดงในนัดที่แพ้กาลาล่าสุดมานะครับผมวันนี้ลงสนามไม่ได้ผมว่าขาดคาเซมิโร่นี่มีจุกเลยนะยิงเยอะกว่ากองหน้าอีกแล้วก็ที่ขาดต่อมาครับผมก็คือลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับยังคงเจ็บอยู่อามัดดิอาโลนะครับไทเรลมาเลเซียพวกนี้เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ยังเจ็บอยู่ครับรวมถึงลูกชอด้วยส่วนจอร์แดนซันโชนี่ตัดทิ้งนะไม่ต้องพูดถึงนะครับดูแล้วไม่น่ารอดนะฮะคงไม่ได้อยู่ต่อ นอกจากนี้แอรอน วานบิสซาก้ายังต้องรอเช็คฟิตด้วยนะครับโอ้สภาพทีมก็ ไม่ค่อยจะพร้อมสักเท่าไหร่นะแมนยูนี่พูดตรงๆเลยยังดีว่ายังมีบรูโน่ เฟอร์นันเดส เมสันเมาส์ มาคัส แรดฟอร์ดนะครับผมหรือว่าฮอยลุนเนี่ยอยู่ในสนามผมว่าก็อาจจะโอเคหน่อยประกอบกับแม็กควายช่วงหลังฟอร์มเริ่มมานะค่อยๆดีขึ้นนะครับดูซิว่าจะพึ่งพาได้หรือเปล่าในแมตช์นี้นะฮะส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับผมทางด้านของ FC โคเปนเฮเกนครับวันนี้ตัวเจ็บ3ตัวครับผมก็จะเป็นทางด้านของคูม่าบาบาก้านะฮะแล้วก็ทางด้านของนิโคไลโบลิเซนแล้วก็อีก1ตัวนะครับก็คือทางด้านของวิลเลียมเคลมนะครับซึ่ง3ตัวนี้บอกตรงๆเลยไม่ใช่ตัวหลักของทีมเลยนะครับผมไปเช็คมาเรียบร้อยแล้วดังนั้นวันนี้ครับ FC โคเปนเฮเกนเนี่ยถือว่ามีสภาพทีมที่สมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับผมได้ทางด้านของโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่นะครับผมกองหน้าของนอร์เวย์เนี่ยมาอยู่ในทีมแล้วนะฮะย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับหลังจากที่หมดสัญญาทำให้ดูแล้วเนี่ยเสริมคมขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีทางด้านของเดียโก้กอนคาเวสครับกองกลางโปรตุเกสอีก1รายด้วยที่ค่อนข้างจะอันตรายแล้วก็น่าจับตามองนะครับวันนี้ full team ครับทางฝั่งของทีมเยือนซึ่งถ้าเกิดในสถานการณ์ปกติจะไม่คิดอะไรมากเลยนะฮะแต่พอเห็นแมนยูเนี่ยเปิดบ้านแพ้กาลาปุ๊บเนี่ยผมแอบคิดเลยนะว่าเอ้ยโคเปนเฮเกนนี่มันก็ถือว่าเป็นทีมที่ใหญ่ประมาณนึงนะคือ ก็มีโอกาสที่จะบุกมาชนะแมนยูได้เอางั้นเถอะคือกาลาบุกมาชนะได้โคเปนเฮเกนก็น่าจะไหวอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ก็ทำได้แค่ฉุกคิดนะครับเพราะว่าในเรื่องความเป็นจริงแล้วแมนยูก็ยังเหนือกว่าอยู่ดีแถมสถิติของแมนยูครับในการเจอสโมสรจากเดนมาร์กในบ้านตัวเองไม่เคยแพ้เลยนะครับ4เกมทั้งหมดที่เคยเจอมาชนะ3เสมอ1แล้วผลงานช่วงนี้แมนยูเนี่ยหมายถึงในรายการนี้มันไม่ค่อยดีด้วยครับวันนี้เป็นนัดที่มองแล้วเนี่ยน่าจะหมูสุดง่ายสุดแล้วเพราะว่าในบรรดาทั้ง3ทีมที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นกาลาตาสรายบาเยิร์นมิวนิกนะฮะแล้วก็ FC โคเปนเฮเกนเนี่ยผมมองว่าโคเปนเฮเกนน่าจะอ่อนสุดละในบรรดาทั้ง3ทีมที่เหลือนะแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับแมนยูควรอย่างมากครับที่ต้องเก็บ3คะแนนให้ได้เท่านั้นนะฮะคือถ้าเกิดนัดนี้ชนะไม่ได้ผมว่าก็เตรียมตัวเลยครับอาจจะหล่นไปยูฟ่าครับนะฮะยูโรปาลีกเนี่ยหรือดีไม่ดีอาจจะไปที่4ด้วยซ้ำไปไม่ผ่านเลยนะครับแถมโคเปนเฮเกนเองครับพอเจอทีมใหญ่ๆนะครับผมในระดับฟุตบอล UCL เนี่ยก็ ช่วงหลังๆนะในช่วงทศวรรษหลังผลงานก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับผมเพราะว่าทีมก็ drop ลงไปเยอะเหมือนกันจากช่วงในยุคแบบ 80-90 นะฮะคือวันนี้ยังไงซะแมนยูก็ยังเหนือกว่าโคเปนเฮเกนแน่นอนนะครับและผมเชื่อว่าด้วยสถานการณ์ที่กดดันณตอนนี้ที่แมนยูต้อง3คะแนนเท่านั้นพวกเขาน่าจะทำได้ในที่สุดนะฮะแต่ผมก็ยังมีแต่อยู่นะ ถึงที่สุดครับด้วยฟอร์มแมนยูที่อาจจะยังไม่ค่อยลื่นไหลสักเท่าไหร่ผมก็เลยคิดว่าแมนยูไม่น่าจะชนะได้ขาดลอยแน่ๆถ้าจะชนะคงได้แค่เฉือน อัตราต่อรองเปิดมาลูกครึ่งครับผมว่าแพงไปหน่อยนะโคเปนเฮเกนก็ถือว่าเหนียวแน่นประมาณหนึ่งเหมือนกันวันนี้แมนยูชนะครับแต่เชื่อว่าจะชนะด้วยสกอร์ฉิวเฉียดนะครับถ้าเปิดลูกครึ่งแบบนี้ขอกลั้นใจเชียร์ทีมเยือน FC โคเปนเฮเกนแล้วกันนะครับต่อมาไปที่กลุ่ม C ครับผมยูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอกับนาโปลีนะครับเจ้าถิ่นยูนิโอนเบอร์ลินครับผ่านมา2นัดยังเก็บไม่ได้สักคะแนนเลยนะครับผมยิง2เสีย4ส่วนทางฝั่งนาโปลีครับ2นัดผ่านครับชนะ1เสมอ1นะครับยิงได้เสียเท่ากันที่4ประตูนะฮะก็มี3คะแนนครับตามหลังเพียงแค่เรอัล มาดริดจ่าฝูงเท่านั้นเองนะฮะโดย1นัดที่นาโปลีเก็บ3คะแนนได้นะครับก็คือการบุกไปเอาชนะบราก้าได้2-1นะฮะถัดมาก็แพ้มาดริดเนาะคาบ้านนะฮะ2-3ครับผลงานช่วงหลังของทั้งคู่นี่ต้องบอกว่าโอ้โห ยูนิโอนเบอร์ลินนี่ทำไมกลายเป็นทีมอย่างนี้ไปได้ครับฤดูกาลนี้นะฮะ5เกมหลังสุดแพ้รวดครับซึ่งไม่ใช่แค่5เกมครับต้องบอกว่า8เกมหลังสุดในทุกรายการยูนิโอนเบอร์ลินแพ้รวดครับซ้ำร้ายไปกว่านั้นนี่3แมตช์หลังสุดนี่โดนยิงประตูไปนะฮะนัดละ2 3 4ลูกเลยนะเอาเป็นว่าโดนไปทั้งหมด9ลูกครับ3เกมหลังสุด ถือว่าเป็นช่วงฟอร์มขาลงเลยนะเนี่ยส่วนทางฝั่งนาโปลีครับ5เกมหลังอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังดีกว่ายูนิโอนเบอร์ลินเยอะนะฮะพวกเขาชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดฟอร์มฟื้นนะฮะบุกไปเอาชนะเวโรนาได้ละ3-1ต้องบอกว่าการเปลี่ยนกุนซือนี่โอ้โหมีผลอย่างมากนะกับทีมยุโรปใหญ่ๆแบบนี้นะฮะผมต่างจากสปาเลติคุมเยอะเลยอ่ะขนาดผู้เล่นเซตเดียวกันแท้ๆแล้วสภาพความพร้อมวันนี้นะครับทางฝั่งนาโปลีฮะจะไม่มีทางด้านของแฟรงค์อากินซ่ากองกลางตัวหลักนะครับทีมชาติแคเมรูนรวมไปถึงกองหน้าตัวเก่งอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนิกด้วยที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างสะเทือนนะสำหรับทางด้านของนาโปลีนอกจากนี้ครับต้องรอเช็คความฟิตทางด้านของคงเคซุสแล้วก็เอริกเอลมาสอีกด้วยนะครับผมไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคือจริงๆจะพูดว่าไม่สมบูรณ์มันก็ไม่เชิงแต่เอาเป็นว่าตัวสำคัญตัวหลักอ่ะมันเจ็บครับไอ้2ตัวนี้คือมันเป็นเหมือนแบบฟันเฟืองของทีมเลยแต่ตัวอื่นอย่างพวกวิชาคาวาลัสเกเลียนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของมาเตโอปูริตาโน่นะฮะรวมไปถึงทางด้านของสตานิสลาฟโรบอตกาอะไรเงี้ยเนี่ยยิงประตูให้ทีมชาติได้ด้วยช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยลงสนามได้หมดนะครับผมก็ถือว่า สภาพทีมอยู่ที่ประมาณ 80% แล้วกันนะฮะขณะที่ทีมเจ้าถิ่นครับยูเนียนเบอร์ลินวันนี้ยังคงไม่มีกองหลังตัวหลักอย่างโยซิปยูราโนวิชแน่ๆนะฮะที่ยังคงเจ็บอยู่ครับรวมไปถึงอันเดสชาฟเฟอร์นะฮะผมเจ็บตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลละนะฮะวันนี้ก็ยังคงเจ็บต่อเนื่องมานะครับยาวๆเลยแล้วก็ต้องรอเช็คสภาพความฟิตทางด้านของมิเกลคอฟแมนโซเรนเซนอีกด้วยนะครับรวมไปถึงทางด้านของเจโรมลูซิยองอีกหนึ่งรายนะอันนี้ก็ถือเป็นกองกลางผิวสีอีกตัวหนึ่งทีมชาติกัวเดลูปนะครับเป็นตัวหลักของทีมเหมือนกันนะในช่วงฤดูกาลที่แล้วนะฮะซึ่งถ้าถามว่าสมบูรณ์ไหมก็ไม่สมบูรณ์เหมือนกันครับแต่ถ้าถามว่าขาดเยอะไหมก็ถือว่าไม่เยอะฮะอย่างน้อยเนี่ยกองหน้าดาวยิงของทีมอย่างเชอราโดเบเกอร์นะฮะทีมชาติซูรินามวันนี้ก็มีชื่อพร้อมลงสนามเป็นตัวจริงแน่นอนครับรวมถึงกองกลาง มากประสบการณ์อย่างโรบินโกเซนด้วยนะฮะที่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานในฤดูกาลนี้สดๆนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ทำให้กองกลางยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยถูกยกระดับขึ้นมาได้มากเลยทีเดียวแต่กับฟอร์มยูเนียนเบอร์ลินช่วงหลังๆนี่ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆนะครับแพ้เยอะมากฮะคือมันไม่ได้แค่แพ้แบบเฉือนๆมันแพ้แบบโดนยิงประตูแบบเยอะมหาศาลจริงๆนะฮะกลายเป็นว่าฤดูกาลนี้นี่คือยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในครึ่งล่างตารางไปเลยนะฟอร์มณขณะนี้นะครับแล้วนาโปลีเองเนี่ยทีมเยือนเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนดีด้วยนะครับ8นัดหลังสุดในเกมเยือนชนะ4เสมอ2แพ้2ถือว่าโดยรวมเนี่ยโอเคนะซึ่งถ้าเกิดมอง detail ลึกไปกว่านั้นครับ11เกมหลังสุดในการเล่นเกมเยือนเฉพาะในเวทีระดับยุโรปของนาโปลีนะครับผมชนะ5เสมอ3แพ้แค่2เกมเหมือนกันครับโอ้ถือว่าเป็นทีมที่เล่นเหนียวแน่นเลยนะฮะ ยูเนียนเบอร์ลินสภาพทีมวันนี้ไม่พร้อมไม่ดีซะเลยครับกำลังจิตกำลังใจของผู้เล่นผมว่าก็น่าจะมีปัญหาแน่ๆเชื่อว่าวันนี้ครับนาโปลีครับต่อให้ไม่มีวิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะกองหน้าตัวหลักก็น่าจะดีพอที่จะบุกมาเฉือนชนะยูเนียนเบอร์ลินได้นะครับผมใช้ว่าเฉือนเลยนะแล้วก็รูปเกมจะออกมาสูสีครับเชื่อว่าเจ้าถิ่นเนี่ยน่าจะสู้ได้สนุกนะฮะแต่ถึงที่สุดแลกบัตรกันไปทางฝั่งของนาโปลีหมัดหนักกว่าทีเด็ดที่ขาดมีมากกว่าน่าจะบุกมาเฉือนได้นะครับผมสกอร์ที่คาดคือบุกมาชนะ 1-0 นะครับเพราะฉะนั้นอัตราต่อรองครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกทีมเยือนนาโปลีครับ และคู่สุดท้ายครับคู่เอกของคลิปนี้นะครับผมยังไงอย่าลืมทายผลสกอร์กันด้วยนะครับเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลในกลุ่ม B ฮะทั้ง2ทีมแข่งมาแล้ว2นัดเท่ากันครับทั้งฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลเนี่ย2นัดมี3คะแนนนะฮะชนะ1แพ้1ครับผมยิง5เสีย2ขณะที่เซบีย่าครับ2นัดมี2คะแนนนะครับเสมอทั้ง2เกมเลยฮะยิง3เสีย3เท่ากันนะครับก็ผลงานทั้ง2ทีมเนี่ยถือว่ายังสูสีกันนะแล้วก็สายนี้นี่ต้องบอกว่าขับเคี่ยวกันสนุกครับผมค่อนข้างจะแบบแต้มไม่ขาดนะไม่เหมือนกลุ่มอื่นๆนะครับผลงานทั้งคู่ครับ5เกมหลังเซบีย่าเนี่ยชนะ1เสมอ3แพ้1ครับ3เกมหลังนี่คือเสมอรวดมาโดยตลอดนะฮะไม่ว่าจะเจอทีมยากทีมง่ายครับเสมอ PSV เสมอราโยบายากาโนแล้วก็ล่าสุดก็เสมอกับมาดริดมาด้วยส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลครับ5เกมหลังชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดนี่สนุกมากนะบุกไปเสมอเชลซีมาได้2-2ครับทั้งคู่เจอกันครั้งหลังสุดนี่ก็เป็นฟุตบอลกระชับมิตรรายการพิเศษนะครับเอมิเรตคัพนะฮะที่บ้านอาร์เซนอลนะครับผมเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะฮะเป็นอาร์เซนอลที่ถล่มเอาชนะไปได้กระจุยกระจายครับ6-0 ตรงนี้อาจจะวัดอะไรไม่ได้มากครับเพราะว่ามันเป็นเกมแบบไม่เป็นทางการนะฮะเอาเป็นว่า ทั้งคู่เจอกันไม่ค่อยบ่อยละกันถ้าเจอก็คือเจอกันในพวกเกมแบบที่เป็นรายการพิเศษอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าครั้งหลังสุดที่เจอกันแบบจริงจังจริงๆคือฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกครับปีฤดูกาล 2007 ถึง 2008 ฮะก็10 กว่าปีมาแล้วซึ่งครั้งนั้นนี่บ้านใครบ้านมันครับเล่นบ้านเซบีย่านะฮะเซบีย่าชนะ 3-1 ครับส่วนเล่นที่บ้านนอนเอาชนะไป3-0 และวันนี้คู่นี้น่าจะสนุกนะสมกับเป็นคู่เอกเพราะว่าสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมดีด้วยกันทั้งคู่ครับเซบีย่าก็ขาดเป็นแค่ ทางด้านของอัลฟอนโซ เปสโตวาคัสผู้รักษาประตูตัวสำรองเพียงแค่รายเดียวครับซึ่งไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะอาร์เซนอลก็ขาดเป็นแค่จูเลียนทิมเบอร์เป็นแค่รายเดียวครับที่เจ็บมาตั้งนานละแล้วก็ยังไม่หายสักที นอกนั้นก็พร้อมลงสนามได้หมดไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับและเนื่องจากคู่นี้เป็นคู่เอกนะผมขออนุญาตไปดูรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันสักหน่อยละกันนะครับดูซิว่าวันนี้เนี่ยจัดทีมกันยังไงบ้างทางฝั่งเซบีย่าครับของกุนซือดิเอโก อลอนโซนะฮะจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของออยานไนแลนด์นะฮะตัวนี้เล่นดีเลยนะแมตช์ก่อนเซฟกระจุยเลย เซนเตอร์ฮาล์ฟครับเป็นโลอิกบาเด้กับเซอร์คิโอรามอสนะฮะก็กลับมาคืนสู่ถิ่นเก่าอีกครั้งครับแบ็คขวาเคซุสนาบาสแบ็คซ้ายเป็นมาโกสอาคุนยากลางรับเป็นชีบิลโซกับทางด้านของบูบาการีซูมาเร่กลางรุก3ตัวครับเป็นโดดี้ลูกาเบกิโอโอลิเวอร์ตอเรสแล้วก็ลูคัสโอคัมโปสนะครับส่วนหน้าเป้าจะใช้เป็นยูเซฟเอลเนสรีนะฮะกองหน้าทีมชาติโมร็อกโก นี่ไปดูนาบาสกับเซอร์คิโอรามอสนี่อายุรวมกันนี่ล่อไป80ปีแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นนักเตะระดับตำนานทั้งคู่เลยครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับมิเกล อาร์เตต้าครับจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูครับวันนี้จะใช้เป็นดาบิดรายาเซนฮาเป็นกาเบรียลมากาเยสกับวิลเลียมซาลีบาแบ็คขวาเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นโอเล็กซานเดอร์ซิเชนโกกลาง3ตัวเป็นมาตินโอเดกาดดิแคลนไรซ์และฟาบิโอวิเอราครับ3เกมรุกวันนี้เป็นกาเบรียลมาติเนลี่กาเบรียลเคซุสแล้วก็บูกาโยซาก้าก็โหอาร์เซนอลนี่ก็ถือว่าเอาชุดที่ดีที่สุดนะฮะลงมาเจอกับเซบีย่าในวันนี้เลยครับและที่น่าจะสนุกมากกว่านั้นครับคือทางฝั่งเจ้าถิ่นช่วงหลังๆเนี่ยฟอร์มเริ่มจะดีขึ้นแล้วด้วยนะโดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับอีกทั้งสถิติการเจอสโมสรจากอังกฤษนะในบ้านตัวเองถือว่าโอเคใช้ได้ครับชนะ5เสมอ2แพ้3อันนี้พูดถึงเฉพาะเวทียุโรปแต่อาร์เซนอลทีมเยือนเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามโซน่าต่อให้เซบีย่าเล่นในบ้านพวกเขาก็ยังเป็นรองนะครับแต่คุณเชื่อไหมว่าเซบีย่าเนี่ยนับตั้งแต่ได้กุนซือคนใหม่เข้ามาเนี่ยแมตช์แรกนะที่สามารถเสมอกับมาดริดได้ผมเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับของระบบการเล่นรวมถึงตัวผู้เล่นด้วยบรรยากาศในทีมหลายๆอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกลายเป็นว่าเซบีย่านี่ไม่ได้หงอยเหมือนช่วงต้นฤดูกาลหรือว่าช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับอีกทั้งอาร์เซนอลเองครับไม่ว่าจะในยุคไหนสมัยไหนถ้ามีเกมไปเยือนที่สเปนเมื่อไหร่ไม่ว่าเจอทีมอะไรครับไม่ว่าตอนนั้นอาร์เซนอลเนี่ยจะเก่งแค่ไหนมีปัญหาเสมอครับการบุกไปเยือนทีมสโมสรจากสเปนครับสถิติของอาร์เซนอลเนี่ยชนะ3เสมอ3แพ้11นะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นสถิติที่แบบไม่ค่อยดีเอาซะเลยฮะ คือวันนี้ถ้าพูดถึงทรงบอลอย่างที่บอกไปอาร์เซนอลดูดีกว่าแต่ผมยังรู้สึกว่าถ้าเซบีย่าเล่นในแบบนัดที่เจอกับมาดริดและเสมอล่าสุดนะผมว่าวันนี้พวกเขาไม่แพ้อาร์เซนอลนะเอาอย่างนี้ละกันการเล่นใน สนามยังย่าของตัวเองเนี่ยเป็นจุดแข็งของพวกเขาด้วยนะฮะที่รามอนซันเชสปิสควรเชื่อว่าวันนี้เซบีย่ายันเสมออาร์เซนอลได้นะผลงานใน UCL อาร์เซนอลก็ยังไม่ค่อยดีด้วยครับผมว่าคู่นี้แบ่งแต้มไปน่าจะเป็นอะไรที่แฟร์ที่สุดนะครับอาร์เซนอลเปิดมาต่อครึ่งลูกผมขอรองเซบีย่านะสกอร์ที่คาดคือเสมอกัน1-1ครับและทั้งหมดนี้เองครับคือฟุตบอลทั้ง6คู่ประจำวันอังคารที่24 ตุลาคมนะครับทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะมีอะไรกันบ้างนะคู่แรกนี่ผมให้อยู่รองกาลาตาซารายเจ้าบ้านราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่2ครับอยู่ต่ออินเตอร์มิลานเจ้าบ้านราคาลูกครึ่งคู่ที่3ครับอยู่รองบราก้าทีมเจ้าบ้านราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่4ครับอยู่รอง FC โคเปนเฮเกนทีมเยือนราคาลูกครึ่งคู่ที่5ครับอยู่ต่อนาโปลีทีมเยือนราคาครึ่งลูกและคู่สุดท้ายคู่ที่6นะครับผมให้อยู่รองเซบีย่าเจ้าบ้านราคาครึ่งลูกครับสกอร์ที่คาดคิดว่าจบลง1-1นะครับคิดว่าจบเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็อย่าลืมติดต่อมารับรางวัลด้วยถ้าทายถูกนะครับวันนี้ฝากไปเท่านี้ครับพรุ่งนี้วันพุธฟุตบอล UCL ยังเตะเยอะเหมือนเดิมครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อพรุ่งนี้นะฮะกดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ